พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา เวลานั้นผู้ร่วมโต๊ะคนหนึ่งได้ยินสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอน จึงทูลพระเยซูเจ้าว่า ผู้ที่กินอาหารในพระอาณาจักรของพระเจ้าย่อมเป็นสุข พระองค์ตรัสกับเขาว่า ชายผู้หนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญคนเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงเวลางานเขาส่งผู้รับใช้ไปบอกผู้รับเชิญทั้งหลายว่า เชิญมาเถิดทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ทุกคนต่างขอตัว คนแรกพูดว่า ข้าพเจ้าได้ซื้อที่นาไว้แปลงหนึ่ง จำเป็นต้องไปดู จึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่า ข้าพเจ้าซื้อโคไว้ห้าคู่ กำลังจะไปทดลองใช้งาน จึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่า ข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานจึงมาไม่ได้ ผู้รับใช้กลับมารายงานทุกอย่างแก่นายของตน นายโกรธมาก พูดกับผู้รับใช้ว่า จงรีบออกไปตามลานสาธารณะและตามถนนในเมือง จงพาคนยากจน คนพิการ คนตาบอด และคนง่อยเข้ามาที่นี่เถิด ผู้รับใช้กลับมาบอกนายว่า นายขอรับ ข้าพเจ้าทำตามคำสั่งของท่านแล้ว แต่ยังมีที่ว่างอีก นายจึงบอกผู้รับใช้ว่า จงออกไปตามทางเดินและตามรั้วต้นไม้ เร่งเร้าผู้คนให้เข้ามา เพื่อทำให้คนเต็มบ้านของเรา เราบอกท่านทั้งหลายว่า ไม่มีผู้ที่ได้รับเชิญคนใดจะได้ลิ้มรสอาหารของเรา ข้อคิดจากพระวรสาร พระเป็นเจ้าได้เตรียมงานเลี้ยงนิรันดรไว้ให้เรา ทั้งในสวรรค์นิรันดร และในโลกนี้คือพิธีบูชามิสซา ขออย่าให้ความสรวนอยู่กับกิจการฝ่ายโลก เพื่อเป็นข้ออ้างทำให้เราพลาดงานเลี้ยงที่สำคัญนี้ไป ดังนั้นผู้รับเชิญทั้งหลาย ในเรื่องอุปมาของพระเยซูเจ้าในวันนี้เลย